ฟังเรื่อยเลย คนมันจะมี แป๊บนึงขอขอช็อตหนึ่ง บ่ได้บ่ได้
นายก ดีใจดีใจ
ท่านรองนายกรัฐมนตรีต่างประเทศ
เจอนานแล้วบ่ได้เจอกันเนาะ
รัฐมนตรีพลังงาน
โอ้เจ้าเจ้าเจ้า
พาณิชย์
โอ้
ที่ช่วยมหาดไทย
ยินดีต้อนรับ
ที่ช่วยกลาโหม
ยินดีต้อนรับ การที่อนุทิน ที่ได้ รับการเฮ็ดเป็นประเทศแรกเป็นประเทศทำอิฐ เจ้าอันนี้ก็เป็นการ ให้เกียรติและให้ความสำคัญ ดีใจที่ ได้มายามเป็นทางการและก็เต็มไปด้วย ความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน ได้รับโครงการต่างๆในแก่ลาว ก็เป็นจำนวนเฮ็ดให้การช่วยเหลือนั้น ให้ได้รับการ ไปถึง มือประชาชนก็ถึงได้รับการเคารพนับถือ ไปยัง พระ สมเด็จพระบรมนายก ก็เป็นพระองค์ท่าน ก็รู้จักกันมาหลายปีแล้วท่านกัน อันนี้ก็เป็นความกรุณาธิคุณจากพระองค์ท่านที่มีต่อข้าพเจ้าและมีต่อ ประเทศลาวคนลาวอันนี้ก็เป็นสัญญา
นะครับผมและคณะ ขออภัยด้วยที่มา ช้าไปนิดนึงเพราะว่าการหารือทวิภาคี
เออเป็นหยัง
เป็นไปด้วย คือเราลงรายละเอียดกันพอสมควรครับ ป้ายนี่คือ ที่ทำการของประธานประเทศ ตอนนั้นก็นั่งนึกวันหนึ่งจะมีโอกาสได้เข้ามาหรือเปล่าวันนี้ก็ ฝันเป็นจริงนะครับก็ ขัว ที่ บริคำไซกับบึงกาฬ ซึ่ง ทราบมาว่าทางสปป.ลาวกำลังจะ ความ ตื่นเต้นแล้วก็ประทับใจของวันที่หวังว่าสามสิบห้า ธันวาคมนะครับน่าจะได้เปิด